สำหรับที่ทนายสาวได้โพสต์ลงไปนะแม่นะ วันที่สิบเก้าเนี้ย คือผอจะแปลให้ฟังนะคะวันที่สิบเก้านี้ จะไม่มีการเอ่อ ไม่มีการตัดสินหรืออะไรทั้งนั้นนะคะวันที่สิบเก้านี้ไม่มีการตัดสินอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะวันที่สิบเก้าเนี้ย จะเป็นการ เอ่อแถลงแถลงว่า เอ่อคดีมีมูลไหม แค่นั้นแหละศาลเขาจะประทับรับฟ้องหรือไม่ อันนี้คือวันที่สิบเก้านะคะยังไม่ได้แบบว่าย่างย่างบ่ได้อัน ย่างบ่ได้ไอ้ ตัดสินอหย่างเนื้อจ้ะ โอเคป่ะ ยังไม่ได้ตัดสงตัดสินอะไรทั้งนั้น แค่ ศาลเขาจะบอกว่าเขาจะรับฟ้องหรือเปล่าแค่นั้นแหละ คดีมีมูลไหมถ้าคดีมีมูลศาลก็รับฟ้อง นะเพราะฉะนั้นเราก็มาลุ้นกันวันที่สิบเก้าว่าจะคดีมีมูลไหม แค่นั้นแหละ ฉันไปสืบมาแล้วจ้ะฉันไปสืบมาแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ คิดว่าแบบวันที่ยี่สิบเก้านี้จะแบบ เออพิพากษาไม่ใช่นะเพราะว่าฉันก็ว่าเอ๊ะแต่ศาลยังไม่เห็นไต่สวนเลย <laughs> มึงจะมาพิพากษาอะไรไว้แท้ นะคะ คือสิมาพิพากษาอย่างเลี้ยวแท้ อืมสวัสดีค่ะพอจากปารีสสวัสดีค่ะ <coughs> เขาจะนั่งชมแต่อีมาลีว่างามคักงามแหน่เขาเปิดตัวทนายให้ความรู้บรรดา เอฟ ซี เขาเออ ให้ความรู้บรรดา เอฟ ซี ก็ให้ความรู้ก็ให้ให้มันเบิดเนี่ยเด้อ ให้มันเบิดน้ำ เขาไม่เดือดร้อนหรอกรวมกลุ่มเพื่อนหญิงพลังหญิงอยู่ค่ะโอ้ย เพื่อนหญิงพลังหญิงอาทิตย์หน้านี้ก็ จะเพื่อนหญิงพลังหญิงอยู่หรือเปล่าล่ะ อาทิตย์หน้านี้จะเพื่อนหญิงพลังหญิงอยู่หรือเปล่า อืมมีหน้ามันโพสยิ้มพอใจใหญ่ ยิ้มก็ก็สมควรสมควรว่า ต้องหนักใจนิดนึงนะถ้าคดีมีมูลมานี่ก็ ก็ ก็เตรียมเลยนะ เออแล้วคดีบ้านล่ะคะผอ.คืบหน้าเยอะยังคะอันนั้นไม่ทราบค่ะอันนั้นไม่ทราบ อาจจะทราบพรุ่งนี้เดี๋ยวรอดู นะคะ ใจผอ.ว่ามีมูลไหมคะเรากลัว เออ เรากลัวแพ้ มีมูลไหม ก็น่าจะมีมูลนะ ในความรู้สึกผอ.คิดว่ามันน่าจะมีมูลนะคะ แต่จะชนะหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะ เพราะว่า โจทก์ต้องนำสืบ นะคะ โจทก์ต้องนำสืบ จากเยอรมันพลังเงียบข้างตาจ้อยสวัสดีค่ะหลักฐานแน่นนะไม่รอดดอก หลักฐานแน่นแต่การตีความของศาลกับการตีความของเรามันคนละอย่างกันนะ เพราะฉะนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอดูว่าศาลศาลเขาคิดอหย่างอยู่เขาอหย่างจังได นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องต้องรอดูนะคะ ต้องรอดู ต้องรอดูต้องรอดู Smile but hurt inside ถูกต้องแม่ข้างในอู้นางเครียดเด็อาทิตย์หน้านี่นางก็ต้องเครียดนะถ้าศาลบอกว่าประทับรับฟ้องคดีมีมูลปั๊บ เออ ก็คืออืม ทนายฝั่งเราผอคิดว่ายังไงคะเป็นตาบอด อืม ถ้าให้ดูเหรอก็ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะในความรู้สึกผอ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทนายฝั่งเราเลิศนะไม่เลิศที่สุด ทำไมถึงคิดว่าไม่เลิศที่สุดใช่ไหม คดีที่อ่ะพลาดมากเลยนะออกมาโพสต์เป็นสิบข้อนั่นนะอันนั้นคือพลาดมากออกมาโพสต์นะฉันบอกเลยพลาดมาก อืม พลาดพลาดเลยอะ ออกมาโพสต์แบบนั้นอะ ถ้าเป็นใครเป็นทนายก็จะดูออกว่าถ้าออกมาโพสต์แบบนั้นอะคือ อืม ทนายเนี่ยต้องเงียบๆทำอะไรอย่าให้เขารู้ เดี๋ยวสิเป็นคู่ความเองล่ะ เข้าใจบ่เดี๋ยวสิเป็นคู่ความเอง ทนายที่ ทนายที่แบบว่าคุณไม่รู้อะไรคุณไม่สามารถคาดการณ์อะไรเลยได้เลยเนี่ยคือเป็นทนายที่แบบ เขามีของ เขามีของ นะคะ อันนี้ก็เบ้าเบ้าตามตามพื้นเลยนะ พูดตาม พื้นที่เห็นเลยนะ อืม ยากอยู่ค่ะเพราะฟังคลิปนางเว้าอีสานและบอกเข้าใจ เออแม่ศาลมันอยู่ ขอนแก่นนะเขาก็จะฟังรู้เรื่องอยู่หรอวะ คิดเหมือนกันค่ะไม่น่าออกมาโพสต์ยาวๆแบบนั้น อันนั้นคือพลาดจริงๆนะ พลาดคือไม่น่าออกมาโพสต์เลยไม่น่าออกมาโพสต์ เป็นอีอย่างที่ ไม่น่าออกมาโพสต์ค่ะ อืม อยากให้ตาจ้อยชนะทุกอย่างสงสารตาจ้อย ต้องเลือกทนายดีๆค่ะถ้าคุณเลือกทนายไม่ดี คุณแก่
ตีกันนะเนี่ยไม้ตีไปนอน
อืม เนาะ
ไปนอนไปลูก
ทนายที่ดีคือทนายที่ไม่ทำตัวเองเป็นลูกเออเป็นตัวความถูกต้องค่ะแม่สับปะเลอค่ะ เอ
ไปนอน
อสิเบสจันตัวเจ้าของเป็นตัวความบ่ได้ดี สิเบส จะของเป็นคู่ความไม่ได้ ต้องเงียบๆต้องเงียบๆนะ เงียบๆคือเลดี้นี่ละ อีเลดี้มึงเงียบกี่โมงคะ อืม ตาจ้อยควรเปลี่ยนทนายใหม่ค่ะ แม่สับปะเลอคะมีเอ่อทนายแถวไหนแนะนำให้ไหมคะแม่สับปะเลอค่ะ ทนายดีๆไหม ไม่ใช่ทนายดีๆหมายถึงว่าทนายแบบเลิศๆเออเลิศๆแต่ก่อนไม่เคยเห็นโพสต์แต่ทำไมโพสต์ยังแปลกใจ คือพอแปลกใจว่าช่วงนี้โพสต์บ่อยมาก แต่ก่อนนั้นไม่ไม่ไม่ค่อยโพสต์อะไรเลยนะ แต่พอมาทำคดีตาจ้อยแบบโพสต์แบบโพสต์รัวมาก รัว ในความรู้สึกก็เลยแบบเออกับโพสต์เดี๋ยวเขาก็สิมาหูนั่นหูนี่หูไตหูอย่างอีกละ นั่นบ่ล่ะ ถ้าทนายแบบฝั่งตรงข้ามเขาไม่รู้ว่าเราทำอะไรเลยนะมันมันจะเป็นเรื่องดีเนาะแม่เนาะ แต่ถ้าโพสต์บ่อยโพสต์แบบอย่างสิมันก็แบบ เขาก็อ่านเกมออกเนาะเขากับจังสี่จังสั่นเพราะฉะนั้นกับ นั่นแหละกับพิจารณาเอาจ้าพิจารณาเอาเบิ่งเอาเนาะ พิจารณาเอาดูเอานะคะ สังเกตดีๆทนายเก่งๆเขาจะเงียบๆนะใช่ไหมแม่ ทนายเก่งๆเขาจะเงียบนะคะ บางครั้งก็อยู่ที่ลูกความด้วยนะผอ. ทั้งสองค่ะทั้งสอง ทั้งสองค่ะทั้งทนายทั้งลูกความอะ แต่ว่า ข้อมูลก็ไม่หลุดเท่าไหร่นะ เหมือนคดีคดีที่ก็ ไม่ได้ยินอะไรเลยนะ จะแพ้จะชนะก็ได้ใจ เอฟ ซี แหละค่ะที่ออกมาฟ้องมันบ้างซัดกับมันบ้าง แม่ แพ้ก็โดนเขาฟ้องกลับนะ <laughs> แพ้โดนเขาฟ้องกลับนะ เออ แต่ก็ดีทนายกว่าฟ้องบ้านฟ้า <laughs> โอ้ย โอ้ยนอ ทนายเลิศเลิศติดต่อแม่สับปะเลอหรือติดต่อผอมาจ้าใช่ไหมแม่ เลดี้มีทนายเลิศเลิศ โอ้ยตายแล้วเนี่ยรอคดีใหญ่อยู่เนี่ยรอคดีใหญ่อยู่เนี่ยโอ้ย รอคดีใหญ่ค่ะ จะส่งคนเข้าคุกสักหน่อยนะคะ รอคดีใหญ่ ผอฟันธงทนายฝั่งสามแม่ครัวที ไม่รู้โปรไฟล์เลยค่ะ ทนายสามแม่ครัวคือไม่รู้ว่าใคร คือเป็นทนายที่ไม่รู้ว่าใครเลย ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แม่ ก็เลยฟันธงให้ไม่ได้ค่ะ ฟันธงให้ไม่ได้ค่ะ แต่ต่อให้จะเป็นทนายอะไรก็ช่างค่ะก็ถ้าจะฟ้องคนอยู่ต่างประเทศก็ยากนิดนึง ก็เสียเงินเล่นเฉยๆถ้าได้ความสะใจเออก็สะใจระดับไหนล่ะก็มึงก็ทำอะไรเขาไม่ได้อะ เพราะว่าคดีแบบนี้ต่างประเทศเขาสวีเดนเป็นประเทศที่ค่อนข้างเปิดเอ่อเสรีภาพทางการแสดงความคิดเห็น ตราบใดที่เราไม่ได้ไปคุกคามข่มขู่ไปทำร้ายเขา อะไรอย่างเงี้ย เราแสดงความคิดเห็นโดย โดยบริสุทธิ์อะ อะฮะ คือมันมันก็ มันก็ยากนะที่จะที่จะแบบถูกฟ้องอะเอาจริง มันยากมาก แล้วฟ้องไปอะเอาจริงสมมุติสมมุติชนะมา มันไม่ได้เหมือนเมืองไทยที่มันจะแบบอุ้ยเรียกเป็นล้านนะไม่นะ ไม่ใช่นะคะทุกคน อาจมึงจ่ายค่าทนายเป็นล้าน ผู้เสียหายเนี่ยอาจจะได้จ่ายแค่สองหมื่น เข้าใจปะ เขาเขาอาจจะได้จ่ายแค่สองหมื่นคือสรุปมึงชนะคดีแต่มึงเสียเงินเยอะกว่าก็ไม่รู้ว่ามึงจะภูมิใจหรือเสียใจดีอะ แต่เอาจริงก็มันไม่ไม่เป็นคดีหรอกก็ก็ให้มันบ้าไปจ้ะ ก็ให้มันบ้าต่อไปนะคะแม่ค่ะอยากบ้าก็บ้าต่อไปจ้า นะคะ เออไม่ชอบเธอตั้งแต่เธอจับมือตาจ้อยตาจ้อยดึง มือกลับ ยังไงอะ ไม่ชอบเธอตั้งแต่เธอจับมือตาจ้อยตาจ้อยดึงมือกลับ ยังไงวะ ตาจ้อยจับมือใคร จับมือใคร แล้วตาจ้อยดึงมือกลับยังไง ยังไง เอ่อสู้แบบเงียบๆชนะสะใจกว่าค่ะปล่อยให้อีคนโดนฟ้องพูดไปเรื่อยๆพอมันแพ้จะสะใจค่ะใช่ เอ่อพอวันนี้เจ็บเยี่ยวหรือยังคะแม่เพิ่งมาค่ะ ยังแม่ไม่แพ้หรอกอย่าพูดมั่ว ไม่ได้บอกว่าแพ้ค่ะไม่ได้บอกว่าแพ้ พ่อบอกสิว่าแพ้คดีไม่ได้บอกเลยจ้า เออพ่อไม่ได้พูดว่าแพ้คดีนะคะ ยังไม่ได้บอกว่าแพ้คดีอยู่จ้า อย่าฝ้าวไปตีความว่าแพ้คดีเออ พอกลัวอีกฝั่งไหมคะทำไมต้องกลัวคะ มีอะไรให้กลัวคะ มีอย่างให้ยัน อย่างแรกไม่ใช่ผู้มีอิทธิพล อย่างที่สองโปรไฟล์ก็แบบ บ้านๆก็ไม่ได้มีอะไร ให้น่ากลัว อืม แต่มันมันไม่ได้เป็นตายานอย่างขนาดนั้นจะไปยานได้ยัง สวัสดีค่ะผอ.มาใส่ใจอีเบี้ยวว่าสิบเก้านี้จะเป็นไงคะอยากสมหวังค่ะ สิบเก้านี้ก็ทางศาลเขาจะออกมานะคะประกาศว่าจะ คดีมีมูลไหมจะรับฟ้องไหมก็แค่นั้นแหละ ไม่มีการตัดสินนะคะแม่แม่ค่ะ ทีมทนายแม่สับปะเลออยากรู้ว่าเด็ดแค่ไหนติดต่อมาจ้าพร้อมพันสายสิญ พร้อมพันสายสิญให้กับลูกความใช่ไหมแม่สับปะเลอจ้า เอ่อซื้อบัตรช่วยฟ้องสมมุติเวลาตัวเองโดนบ้างเขาจะช่วยเรื่องเงิน มาจ่าย มาช่วยฟ้องไหมติ่งทั้งหลาย อันนี้ก็ต้องรอดูนะคะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะจ๊ะเออ เออหมายถึงทนายจับมือตาจ้อยค่ะ เอาเหรออันนี้พอบ่เห็นเด้พอบ่เห็น เออพอคดีตาจ้อยมันคุ้มคุมเครือในบางครั้ง ก็ต้องรอดูทนายค่ะว่าเขาเขียนฟ้องยังไงเขาสำนวนอะไรยังไงค่ะก็ต้อง เข้ากับมูน้ำเขาเดี๋ยวเข้ากับมูน้ำเขานะคะ มาดามมีสาวแก่ติดคุกไหมจ๊ะมองไม่เห็นลงโทษเลย เออเลดี้จะเอามันติดคุกเองค่ะ ถ้าตาจ้อยทำให้มันติดคุกไม่ได้ก็เลดี้ค่ะเลดี้เป็นความหวังหมู่บ้านนะคะ เออเลดี้ทำโอทีแหละบ่มือนี่เออวันนี้ยังไม่ทำโอทีค่ะ กลัวทำไมไม่เอ่ยชื่อใครเนาะจะไปกลัวทำไมล่ะ แม่สับปะเหลอไม่ได้ถนัดแค่เรื่องศพเด้อจ้าถนัดเรื่องกฎหมายก็ถนัดนะคะ ใช่ค่ะแม่สับปะเหลอค่ะ เอ่อที่ทนายบอกรับโทษต่อคดีที่แล้วล่ะคะ อ๋อทนายเขาก็คือ เขียน ไอ้แจ้ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออก็ แม่สับปะเหลออธิบายหน่อย คือมันประมาณว่า ทนายอ่ะ ไปเอาคำคำพิพากษาจากคดีที่แล้วคดีของ คดีของอีกอไก่อ่ะ ไปเอาคำพิพากษามาแล้วก็มายื่นรวมว่าเนี่ย ขอต่อคดี นะคะ ก็คือแบบว่าคดีคดีก่อนมันโทษหกเดือนใช่ไหม เราจะต่อคดีก็คือสมมุติว่าคดีเนี้ยนางรับโทษอีกหกเดือนมันก็จะเป็นหนึ่งปี นะคะ ขัดบสันเขาสิคิดแค่หกเดือนนะนะ เขาบ่คิดปีหนึ่งเข้าใจบ่ เข้าใจบ่จ้า นั่นแหละ ถ้าสมมติคดีเนี้ยเราไม่ได้ไปเอาคำพิพากษาของคดีอื่นมาร่วมอย่างเงี้ยมันก็จะมีโทษแค่คดีเดียว เข้าใจปะเข้าใจปะ เขาเรียกว่าการต่อคดี